Bro, you're crazy.
That's crazy.
Bro, that's amazing.
I don't know what we are doing here.
That doesn't work, dude. You're a robot.
What the fuck, man?
Do you know beatbox?
Yeah,
Yeah.
nice. You're good.
And do you know codfish?
Yeah, play your beatbox.
So we are going under.
What the fuck? Oh, what's your name?
Mind K.
I will subscribe.
Toxic อีกแล้วกู <laughs> อย่าไปทำตามกันนะครับฆ่าเสร็จแล้วก็นิ่งไว้นะครับ ไม่ต้องไปแบบโอ้เย่อย่างนี้ไม่ต้องนะ <laughs> ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับเกม Volorant นะครับผมแชมป์ Mind K นะครับผมรับบทเป็นคนเล่นเกมนะฮะแล้วก็วันนี้เรามากับคุณกีนะครับช่อง Master Matcha นะครับผมวันนี้เขามาเป็นล่ามให้ใช่ไหม
โอ้โห ได้ครับผมมาเป็นลาบครับอร่อยเลย
คือเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ว่ามันมีทั้งคนไทยแล้วก็ฝรั่งเล่นกันอยู่เยอะมากนะครับผมส่วนมากจะเจอแต่ฝรั่งนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวคุณกีมาเป็นล่ามภาษาอังกฤษให้นะครับผมโอเค
ครับผม
เราไปกดเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับโอเคเจอห้องแล้วนะฮะโอเคครับผมก็นี่นะฮะเป็นหน้าตาของเวลาเราเจอห้องเสร็จนะครับผมก็จะให้เลือกตัวนะฮะการสไตล์การเลือกตัวเนี่ยก็จะเหมือนกับ Overwatch เลยนะครับผมฮีโร่แต่ละตัวก็จะแบบว่ามีทั้ง support มีทั้งแบบตัวทำเกมหรืออะไรประมาณนี้ตัวคุมโซนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นตัวอันไหนดีครับตัว trap แล้วกันนะฮะตัวนี้ครับเป็นตัว Trapper นะครับ โอเคแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละเกม นั่นมุกนั่นมุก
อร่อยเฉย
เข้าเกมนะครับอ่ะอันนั้นคนละมุก
โอเคครับผมพอเข้ามาเกมนะฮะก็จะมาหน้าแรกเลยนะครับผมกด B นะครับนี่นะฮะเหมือนเกม FPS ทั่วๆไปนะครับผมให้ซื้อแต่ปืนพกในรอบแรกนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น skill นะฮะ skill ที่เราต้องซื้อนะครับผมแต่ละตัวก็มีหน้าที่ skill แบบว่าต่างกันไปนะครับแล้วก็ส่วนอันนี้เป็น skill ติดตัวนะครับมันแถมมาฟรีให้นะฮะโอเคเรายังไม่ซื้อ skill เราใช้ปืนนี่ก่อนนะครับ ส่วนเกมนี้นะครับผมก็วิธีการชนะนะครับฝั่งไหนถึง13แต้มก่อนคนนั้นชนะนะครับนี่ฮะ skill ติดตัวที่ผมใช้ให้ดูนะครับ skill ติดตัวของผมนะครับจะเป็นกล้องวงจรนะฮะเราสามารถปักไว้ตรงไหนก็ได้ สมมติว่าเราเป็นห่วง A อะไรอย่างเงี้ยหรือเราจะเอาไว้ดักหรืออะไรเงี้ยเราสามารถปักไว้แล้วเราไป B ได้นะครับประมาณนี้แล้วก็กด E ดูได้นะครับ สามารถยิงได้ด้วยนะครับกล้องวงจรแต่ยิงนี่จะไม่สร้าง damage นะครับจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่า mark เครื่องหมายไว้นะครับ
แฟกแท็กตัวละคร ครับคุยกับเพื่อนหน่อยครับ
Spike planted.
เสียงเกมดังมากเลยเฮ้ย เฮ้ย
Last player stand.
โอ้ย เปิดไมค์คุยกับคนในเกมบ้างดีกว่า Hello guy Hello guy Hello อย่าบอกนะว่าเกมนี้
Hello hello hello
Where you from?
พม่าพม่า
บอกว่าอะไร
Where you from?
ไทยครับผมแต่คนอื่นไม่รู้
ก็คือพูดภาษาไทยคือรู้ ใช่ไหมว่าผมเป็นคนไทยอ่ะ
I will find you.
ฟังจากสำเนียงเฉย
<laughs> บุลลี่อ่ะ
ๆไม่หรอกมันมีเอกลักษณ์ของสำเนียง
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ซามุยเหรอ
ใช่
อ๋อซามุยใช่ไหม
อ่าซามูเอล
โอเค
ซามุยอะ
นายเล่นเกมนี้มานานยังอ่ะ
ไม่ค่อยนานเท่าไหร่มิดมาอีกแล้ว
Tripwire destroyed. Cage triggered.
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเราอยู่นี่ดูจากลักษณะอย่างนี้แล้วอะ เราชนะได้ไหม
ได้นะ
Together,
สู้ได้อยู่
we will bury them.
อื ม
eco ไงเมื่อกี้ eco
อ๋อ
คือการ save เครดิต
นายนายนาย นายเป็นเหมือนเราไหม
ว่า
ช่วงประมาณอายุ18ขึ้นไปอ่ะคอมันจะเริ่มมีเสียงแบบ อย่างเงี้ย
ไม่เป็นอ่ะเราไม่เป็น เราอายุ10 ขวบเอง
เอ้าโอ้โหนายเสียงแตกไวมากเลย
<laughs>
นายว่าคอเรามีปัญหาไหม
ไม่มีหรอกเอเอ
นายนายนายตัวซับนายอยู่หลังเราดีกว่านายคอยฮิวให้เรา
One enemy remaining.
อยู่ข้างในนายอยู่ข้างในเราได้ยิน
ธาตุไฟแตก
สวย
For you.
นายตกลงคอเราไม่มีปัญหาใช่ไหมเนี่ยนายฟังนะเดี๋ยวเราทำให้ดูสดๆเลยคอเราอะ
ไม่มีไม่มี อ่าอ่า เฮ้ย
นายเราว่ามันมีปัญหาแล้วล่ะ
นายต้องไปหัดเล่น beatbox แล้วจังหวะเนี้ย
เฮ้ย beatbox คืออะไรนาย
นี่มันคือแบบเสียงที่แบบแทนเครื่องดนตรีไง
นายทำเป็นไหมอ่ะ
ไม่เป็นอ่ะเราไม่เคยฝึก
นายเราไม่เข้าใจอ่ะคือเขาบอกว่ามันเป็นแรปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นายแบบทำให้เหมือนตัวอย่างให้เราดูหน่อยได้ไหม
เราทำไม่ได้อะเราเป็นแต่เลอ
นายลองยกตัวอย่างแบบเอาแบบให้ใกล้เคียงที่สุดอะ แบบเครื่องเคียงเลยอะ เรารู้ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่กดไมค์ไม่ค่อยดีใช่ไหม
ก็ใช่อยู่นะ
โอเคงั้นรอ สถานการณ์ดีก่อน
แอนแล้ว
Spike planted.
นายเราเปิดอันติแล้วนายดูมันอยู่ไหนกันบ้าง
โอ้ยมันออฟอะ
Last player standing.
อุ้ย กลับเข้าเรื่องต่อนาย beatbox นายเป็นแบบไหนนะ
ก็แบบปุชปุชปุชป่ะเสียงกลองอะไรอย่างเงี้ยไง
แล้วในไทยนี่มีใครทำได้บ้างอ่ะนายแล้วมีคลิปสอนไหมอ่ะ
มีนะมีเยอะแยะเลย
นายรู้จักใครบ้างในไทยอ่ะ
ก็หมดแวนแล้วก็
แล้วก็
พี่มิดฟิตมิดด้าม
เอ้ย
ดับเบิลแท็บไงดับเบิลแท็บ
เราไม่รู้จักอ่ะเราไม่รู้จัก beatbox เลย แต่เราเคยได้ยิน
ลอง ดู
แล้วนายว่าการที่กระดูกตรงคอมัน มีเสียงแบบนี้มันคือ beatbox ใช่ไหมหรือปกติเขาทำออกจากปาก
ในคอก็ได้นะ beatbox อะ
เฮ้ย
Last player standing.
เล่น snipe กันหมดเลยอะเรามีทางที่ดัก snipe ได้อยู่นะนายตามเรามาสิ
เราต้องซื้อปืนอะไรนายถึงจะชนะมันได้
มาตามมา เราต้องซื้อปืนที่สามารถวิ่งยิงได้
อืมน่าสนใจ
แล้วนายตามเรามานะ
ได้เลยนาย
เราจะพานายไปชนะตานี้เอง
อ๋อแสดงว่ามันจะไม่มาบีแล้วเราจะไปหลอยมันใช่ไหม
เอาใช่แล้ว
แฉลง มันมานายมันมานาย
เอามันอยู่กับเราเต็มเลยเออไม่นายตายนายตายได้ยังไง
มันวิ่งมาข้างหลังอะนาย
ไป drop at me
อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้ล่องขานายอ่ะมันยิงผ่านไปอ่ะระหว่างขาเลย
Wall raised.
เรา มีของสู้เรามีของสู้กับมันแล้ว
One enemy remaining.
ไม่จริง
Last player standing.
ไม่ มันขึ้นมาได้ยังไง
เราให้นายพูดใหม่อี กรอบหนึ่ง
You will not kill my ally.
<laughs> เราไม่รู้ว่ามันขึ้นมาได้
นายอยากให้เราทำอีกรอบไหมแต่เราทำแล้วเราเจ็บคอมากเลยอะ
งั้นก็อย่าทำเลยเป็นห่วงสุขภาพ
Spike planted.
แต่รอบนี้เสียงมันจะเท่กว่าเดิมนะ
นี่ไหนลองให้หน่อย
One enemy remaining.
อีนี่นายตอแหลเราทำไมมันจะ beatbox
นายอันนี้ไม่ได้เรียก beatbox นายมันเป็นเสียงจากเออ ให้เราคุยกันเพื่อนตายเลยเนี่ย
เราก็ว่างั้นแหละ
เมื่อกี้เราลองหมุนคอ360องศาเสียงก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย
ยอดมากอัศจรรย์
Amazing Thailand นาย เราจะอยู่กับนายตลอดไปรอบนี้เราจะวิ่งให้ทันนาย
เมื่อกี้นายไม่ยอมเราสู้ไม่ได้เลย
ใช่ ใช่อะไรวะ
นายวิ่งวิ่งยาวๆ เดิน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  นี่แหละมันไม่รู้แน่นอนไม่รู้แน่นอน
Enemy spotted.
เฮ้ยเราเห็นแล้วอ่ะนาย
ไปบุกนายบุก
Imposter kill.
ห้องน้ำนายห้องน้ำ
One enemy remaining.
เฮ้ย
เดียวตัวเดียว เออ
บ้าไปแล้วอย่างนี้ต้องมีเพลงตอนจบด้วยแล้วแหละ
ยังไงฮะขอฟังหน่อย
ประมาณนี้นาย
เยอะมากเลยฮะฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจในการเล่น
แต่เราจะแพ้แล้วนะ
ไม่แพ้ไม่แพ้นายทำไปเรื่อยๆเลยนะก็เดือกแตกก็ทำเลยนะ
<laughs> เอ้ย
เราจะฟังแบบสนุกใจเลย
Enemy spotted.
ตัวข้ามัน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 
นายว่าเมื่อกี้เราพลาดอะไรไปอ่ะ
นายพลาดหลายอย่างเลย
<laughs>
เพราะว่าเราเงียบให้เขาเล่นกันนะ
ดีกว่า
โอ้นาย
นายสูสีเลยเมื่อกี้
ดูสีมากเลย โอ้นาย
นายดูแลเราก่อน
Last player standing.
มันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัว
หัวไหน หัวใจ
หัวเหน่า
โอเค
อะไรวะเนี่ย
<laughs> แต่นายเราไม่รู้จักคำว่าหัวเน่าแปลว่าอะไรอ่ะหัวเข่าปะ
ใช่ใช่หัวเข่าหัวเข่า
หัวเข่านี่คือไม่ใช่หัวเราใช่ไหม
ใช่แล้วไม่ใช่หัวเราเป็นหัวเข่าว่าเราจะโดน report แล้วแหละ
นายแต่เราอยู่อันดับ2อันดับ3ในทีมเลยนะ
เราพูดมากเกินไปบางที
บางทีเขาอาจจะปิดไมค์เราแล้วก็ได้เขาไม่ตอบเราเลย
เขาไม่ปิดนะอีกสองคนนะ เลสกับเขาไม่ปิดนะไปเลยนายเร็ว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 นายถือ spike อ่ะ
ไม่ใช่แป๊บซี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
Last player standing.
-78 -78
นายระวังแล้วนายระวังจริงแล้วจริงๆ
ถอยมาถอยมา
หูดับตับไหม เทียนไขผ้าไหมกรรไกร มันเป็น
หลังหลัง ในชั้นติในชั้นติ บาย
ไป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  go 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 เสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่อ รู้สึกเวลาเราเงียบแล้วอะไรก็ดีขึ้นเยอะเลยนาย
เขาเล่นกันได้ดีขึ้นไงเราไม่ขัดขวางการเล่นเขา
ก็สำหรับเกมนี้นะทุกคนก็ปืนนะครับอันนี้นะฮะปืน Vandal เป็นปืน AK นะครับผมก็แต่มันจะชื่อ Vandal นะฮะในเกมนี้แล้วก็มี25นัดนะครับยิงสเปรย์คล้าย AK นะครับ ยิงไม่ค่อยรัวมากแต่แรงมากๆนะโดนหัวคือตายได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ดูนะฮะ คือต้องขอบอกก่อนนะว่าปืน AK เนี่ยเป็นปืนที่โคตรถนัดเลยนะครับ เคยเล่นใน Minecraft อยู่นะฮะ
โอ้เดี๋ยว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 ไมครับมันไม่มี AK ครับไมครับวอซีหรือเปล่าอันนั้นอะ
กำลังเช็คไงว่าคุณกี่อยู่หรือเปล่า
อ๋ออยู่ครับคอยเช็คอยู่ครับ
อาจารย์ เฮ้ยนาย
อืม
เครื่องเทศ
ทำไมเหรอ
ของสารพัดกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดคือ
น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
สารที่ผลิตสาวน้อย
Powerpuff Girl
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยวิ่งเลยนะวิ่งเลยวิ่งเลย อ๋อฮะไปเลยไปเลยไปเลย
One enemy remaining.
โอ้ยทุกคนตึงเกมตึงนะครับเกมตึงมากคือฝั่งเขาเนี่ยชนะอีกรอบหนึ่งคือจบเกมนะฮะตอนนี้คือเรากำลังยื้ออยู่นะครับโดยการมีโค้ชที่ดีนะครับชื่อซามูเอลนะครับหรือว่าชื่อแรกที่ผมเรียกเขาในเจอกันสบตาครั้งแรกเนี่ยเรียกว่าซามุยนะครับ
นายใจเย็นนะ
ระวังแล้วนายระวังแล้ว
มันมีอยู่ในอันตีนั่นน่ะ
วางเสร็จแล้ว ระวังข้างนอก <laughs> กระสุนหมด <laughs> แล้วก็ทุกคนครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะเวลารอบสุดท้ายแล้วหรือแบบว่า 12 12 เนี่ยเขาเนี่ยในเกมตัวเกมนะครับผมเขาก็จะปรับให้ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะครับพร้อมกับเงิน 5,000 นะครับเป็นแบบว่าแมตช์ตัดสินโดยที่มีอะไรเท่าเทียมกันนะครับผม คือกว่าจะมาถึง 12 12 ได้นี่คือต้องยอมรับเลยว่าเกมตึงมากๆนะครับเดี๋ยวผมขอซื้อปืนก่อนเดี๋ยวซื้อไม่ทัน เป็นปืน นี้แล้วกันนะครับถนัดปืนนี้มากซึ่งแต่เกมเนี่ยคือไม่มีทางเสมอแน่นอนนะครับเพราะว่าคือใครถึง13ก่อนคนนั้นชนะนะครับ เฮ้ยเราชนะแน่เลย
มองมองมอง
โอเคระวังแล้วนาย
Half safe half safe
One enemy remaining.
เฮ้ยตัวสุดท้ายต้องของเราครับตัวสุดท้าย เหนียวมันหนึบ หนับ
Behind you behind you Jet behind you
โดนไปนัดหนึ่งนายสองนัดโลโลโล โอ้เย่อะไรก็ดีขึ้นเยอะเวลาปิดใหม่
GG
เดี๋ยวก่อนนะเราได้ที่อะไรได้ดูกระดานคะแนนกันนะครับสำหรับคนที่อยากดูสกอร์นะครับผมชื่อ mindkbx นะฮะ <laughs> ก็นี่ครับประมาณที่3ที่4ไม่เร็วไม่เร็วยังไม่ใช่ที่5นะครับ How to see with fire ก็ประมาณนี้นะครับส่วนเกมนี่คือเราไม่ได้มา beatbox นะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้นะฮะหลายๆคนรู้นะครับทุกคนรู้ FC รู้แต่ผมไม่รู้นะฮะก็คือว่าเกมพวกสไตล์อย่าง CSGO หรือเกมอะไรพวกเนี้ยเป็นเกมที่ว่าต้องใช้ความสามารถนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ทางการฟังเสียงการวางแผนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งเกมตึงแบบว่าเรากำลังแพ้หรืออะไรเนี่ยก็คือถ้าเรา ติดเล่นนะครับ เรียบร้อยนะฮะเราจะได้ reaction แบบไม่ดีกลับมาให้นะครับผมคือ beatbox ไปเขาด่าแน่นอน แต่ถ้าเกิดเกมนำแบบขาดเลยอะชนะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็นะฮะเล่น beatbox เล่นตามสบายเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับโดนด่าแน่นอนโอเคก็สำหรับคนที่อยากดูคลิปแบบ beatbox เกรียนคนในนี้นะครับผมเดี๋ยวรอเอาไว้อัดไปเรื่อยๆเจอเกมที่แบบไม่ตึงก่อนนะครับถึงจะทำให้ได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าอยากทำคลิปแบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอกข้างล่างได้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ